สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมดัมมี่นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นยูริออนไลน์นะครับแบบทีม c c นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมผมก็เหมือนเดิมนะครับคนไทยหัวใจอเมริกันนะครับเออขอแค่อย่าเด้งละกันเกมนี้ติบต๊บติบต๊บตึ๊บ มาอย่าดีดออกแล้วกันเฮ้ยเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะหน่อยสบายใจนี่มีเพื่อนแหลกป่าวะไม่น่าจะแหลกนะครับนี่โซเวียตโซเวียตโซเวียตหมดเลยเหรอโซเวียตหมดเลยนะคืออะไรฟักเหาฟักอะไรอะ จะเย็นเย็นเรื่องหยาบคายไม่เอาหยาบคายเยอะไปเยอปปั๊บเอะปเอาปากระป๋องมากรปั๊ ถ้ <unit> าใครหน้าเรานะหน้าใครหน้าเรานะเอาเพชรก่อนเอาเพชรก่อนเอาเพชรก่อนเฮ้ยโอ้ยนึกว่ามาเขามาเราเนาะมาทีมเรนานะเดี๋ยวมีคนมายึดต่อ ลงรถเราต้องทิ้งไว้ด้านหลังลงรถเราวิ่งทิ้งบันเดานหลังด้านหลังมาเราทำการสำรวจหน่อยดิยไฟฟ้าครับไฟฟ้า,ฟาต้องมาละของใครวะของเวียนเรา มาเราต้องสำรวจนะครับเอามากรับบ้านเห็นมัายตังหมดครับพี่น้องตังก็เยอยหล้อมา Unit out view. I'll high the take the ready. road. Check สำรวจไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ยเราจะไม่ยุ่งไม่มุ่งคนร้ายกับใครเอาตรงนี้มันว่างหย่อนลงไปตรงนี้มันว่างหย่อนลงไปแบตเทนแล็บมาแบตเทนแล็บต้องมาตรงนี้มันว่างหย่อนมันซะ เครื่องบินเราจะผ่านได้ไหมเนี่ยมันเอามามาสำรวจเนาะชาไปแล้วครับเดี๋ยวเจอคนสอยวางดีๆวางระบบดีๆมันยิงใครวะตกลง ไม่เดือดร้อนอะก็เดนเล่นมากเอาเว้ย<ป>เอาไปเลยหรอมาแค่กองพันเดียวนะครับ<ป>มาแค่กองพันเดียวนะครับ มาแค่กองพันเดียวนะครับเฮ้ยคนสะกดจิตสะกดจิตมาฆ่ากันเองอยู่นะเอ้าเย็นหมดแล้วเพี่จัดมาในนี้แล้วกันไปโหดไปอะไรกับน้องนุ่งเขาเยอะเกินไปหรือเปล่าเรา่าเออดำจเย็นๆ ไม่มีปานีนะครับผมสนใจนะเฮ้ยให้ลงไว้ยใจเย็นใ,ใ,ใ,ใจเย็นยังไม่ถึงพื้นเลย,ยไม่หลอดครับแบบนี้เราต้องซ่องสมคนเหมือนกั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 นเอาเหมือนเหมือนกันนี่แหละมามันจะใช้คนลอยนะครับ Unit ready. We're uncrushable. Repositioning. On hold. Cancel. Unit, unit ready. team. Unit ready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 . Oh, oh, unit, ready. Tanks are tank's are not unit ready. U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 nit Unit ready. Select target. Unit ready. i ready. Unit ready. I can go anywhere. Ready to soar. Unit ready. Unit ready. Unit ready. We're running out Unit ready. Unit ready. Check out the view. Clear out the place. อ้าวล่วงหมดแล้วครับบุกสิครับล่วงหมดผมบุกนะครับส่งทหารราบเข้าก่อนมาทหารราบรอถอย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 นี่การลบต้องเป็นสเต็ปครับ น้คร้องานีแล้วน้งีเาตัวนี้แหละซาตัวนี้เหรอเอาไม้ดิกนเอาไม้ดกลนั่นแหละการส่งมาเพิ่มนะ ไม่ได้สนใจนะครับเราไม่มีคำว่าปาเนนะครับ u n i ิ ready อยู่ลีใช่ไหนิ n i t ready unit ready ตำรวจสิครับมีอะไรราวนี้ ช่วยขาหน่อยช่วยข้าหน่อยช่วยข้าหน่อยถอยถอยถยถอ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 เราส่งสถาปนิกถนเราวิ่งไกลเลยด้าหลังก็ยังไม่มีใครเนี่ยวะเราต้องเอานะจังหวะนี้นะ มึงเละบอกกันครับเดียวมึงเละครับอัดกันเงินหน่อยครับลุกขึ้นไปเราลุกขึ้นไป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 เอาวันถัดไฟฟ้าบ้าง ทานแม่ละลุมครับมอ้ยทำเดียว่าลุมแต่ยอมไม่ยอมแต่ยอมไม่ยอมเรียบร้อยครับผมเกมนี้ก็ไม่ถือว่ายากมากนะครับไม่ถือว่ายากมากยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องผมเลยนะครับ My Dummy ครับผมอย่าลืมนะครับ My Dummy นะครับกด Subscribe ซะนะครับผมแล้วจะไม่พลาดคลิปของผมนะครับ